ผู้พิการตรวจสอบสิทธิ์เงินดิจิทัล 10,000 บาท ผ่านช่องทางออนไลน์ได้แล้ว เขาทำกันยังไงมาดูกัน สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก Cyber Channel และแฟนเพจทุกท่าน รวมไปถึงพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ ที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ Cyber Channel นะครับจะมาแนะนำนะครับสำหรับผู้พิการนะครับที่มีบัตรประจำตัวคนพิการนะครับ ตรวจสอบสิทธิ์เงินดิจิทัล 10,000 บาท และสิทธิสวัสดิการต่างๆ ที่ท่านจะได้รับนะครับ ผ่าน app รัฐจ่ายนะครับ มีวิธีง่ายๆนะครับ ให้ดูคลิปนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เราดาวน์โหลดแอปที่ชื่อว่ารัฐจ่ายขึ้นมาก่อนนะครับ ได้ทั้งระบบปฏิบัติการ Android หรือว่า iOS นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้ท่านเปิดขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นให้ท่านนะครับกรอกหมายเลขประจำตัวประชาชนของท่านนะครับ แล้วกดตรงที่แว่นขยายนะครับ เสร็จแล้วนะครับท่านจะเห็นสิทธิสวัสดิการต่างๆ ที่ท่านจะได้รับนะครับ รวมไปถึงเงินดิจิทัล 10,000 บาทด้วยนะครับ แล้วก็วันโอนนะครับ ก็คือวันที่ 25 กันยายน 67 นะครับสำหรับผู้พิการนะครับที่มีบัตรคนพิการนะครับ ก็สามารถเช็คได้นะครับ และท่านยังสามารถเช็คปฏิทินวันรับเบี้ยคนพิการนะครับ และสวัสดิการต่างๆ ได้นะครับ แต่ท่านต้องลงทะเบียน app รัฐจ่ายก่อนนะครับ หลังจากนั้นท่านก็สามารถเช็คปฏิทินวันจ่ายเงินต่างๆ ได้นะครับ เมื่อท่านรู้แล้วนะครับว่าท่านได้รับเงินดิจิทัล 10,000 บาท รัฐบาลจะโอนเงินวันที่ 25 กันยายน 67 นี้นะครับ ให้ท่านนะครับเช็คนะครับ บัตรคนพิการของท่านนะครับว่าหมดอายุหรือยังนะครับ ถ้าหมดอายุให้ท่านรีบไปต่อบัตรคนพิการของท่านนะครับ และบัญชีธนาคารที่ท่านเคยรับเบี้ยผู้พิการนะครับ และสวัสดิการต่างๆนะครับ ว่าบัญชีของท่านยังปกติอยู่หรือไม่นะครับ ถ้าทุกอย่างปกตินะครับ ท่านก็จะได้รับเงินที่ท่าน 10,000 บาทเข้าบัญชีธนาคารโดยตรงนะครับ ภายในวันที่ 25 กันยายน 67 นี้นะครับ สำหรับคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ที่ไม่ใช่คนพิการนะครับ รัฐบาลนะครับจะโอนเงินมาทางพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขประจำตัวประชาชนของท่านนะครับ รันตามหมายเลขประจำตัวประชาชน 13 หลักนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ หมายเลขประจำตัวประชาชนตัวสุดท้ายเลข 0 นะครับ โอนเงินวันที่ 25 กันยายน 67 นะครับ หมายเลขประจำตัวประชาชนตัวสุดท้ายเลข 1 2 3 โอนเงินวันที่ 26 กันยายน 67 นะครับ หมายเลขประจำตัวประชาชนตัวสุดท้ายเลข 4 5 6 7 โอนเงินวันที่ 27 กันยายน 67 นะครับ หมายเลขประจำตัวประชาชนตัวสุดท้ายเลข 89 นะครับ โอนเงินวันที่ 30 กันยายน 67 นะครับ ขอย้ำนะครับ ให้ท่านผูกพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขประจำตัวประชาชนของท่านเข้ากับบัญชีธนาคารที่ท่านมีนะครับ เมื่อรัฐบาลโอนเงินมาทางพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขประจำตัวประชาชนของท่านนะครับ เงินก็จะเข้าบัญชีที่ท่านผูกพร้อมเพย์เอาไว้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านตรวจสอบพร้อมเพย์และผูกพร้อมเพย์ให้เรียบร้อยนะครับ สวัสดีครับ